ต้อนรับฮาโลวีนด้วยแคมป์คริสตัลเลค นี่คริสตัลเลคที่ทุกคนคุ้นเคย จากภาพยนตร์เรื่องศุกร์ 13 ฝันหวานนี่นะฮะ โอ้ทำไม เจ้าศุกร์ 13 เรามีผมด้วย เจสัน อันนี้ชักกี้นี่นา ชักกี้ก็มาเที่ยวคริสตัลเลค โอ้อันนี้จากเรื่องสิงหาสับ โอ้ มาจากเท็กซัสเลยนะมาเที่ยวคริสตัลเลค แจ็คเทอร์เลน โอ้โหอันนี้มาจาก แถบหนาวนะ โคโลราโดโอ้โหมาไกลมาก อะโงกุล โงกุลก็มีนะฮะโงกุลบ้านผู้เฒ่าเต่า อันนี้บ้านของใครเอ่ย นี่ที่เท็กซัสนี่เอง ที่เท็กซัส บ้านของเจ้าสิงหาสับ เจ้าสิงหาสับหยิบไปหน่อย บ้านเจ้าสิงหาสับ ที่มันชอบใช้เลื่อยไฟฟ้า เท็กซัสเชียงซอ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของคริสตัลเลคนะ สถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สยองขวัญวันนี้เราก็มีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะในบรรยากาศผีๆนั่นเองนี่ เป็นฟิกเกอร์เลโก้นะที่คริสตัลเลคนะคะที่คริสตัลเลคก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะที่เกิดเหตุการณ์ในภาพยนตร์ก็ตามในหนังเรื่องศุกร์ 13 นะคะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นบ้านพักเนาะเป็นบ้าน cabin ที่จะมีหนุ่มสาวพากันมาเที่ยวแล้วก็เจ้าเจสันเนี่ยก็จะไปเดินรอบๆบ้านแล้วก็จะไป จัดการกับนักท่องเที่ยวที่มานะถ้าใครที่แบบว่า มาแบบพอดรักกันเนี่ยเขาก็จะมาขัดจังหวะอยู่ตลอดเลยนะฮะ เป็นบ้าน cabin นะอันนี้ก็จะเป็นบ้านเขาเรียกว่า เป็นค่ายลูกเสือก็จะมีเด็กๆเนี่ย เด็กๆที่มาเป็นค่ายลูกเสือเนี่ย ก็ เดินทางเข้ามาพักที่นี่ ซึ่งในตอนเด็กๆเนี่ยเจสันเขาก็ พ่อแม่ก็ทำงานอยู่ที่นี่เนาะแล้วเขาก็ป่วยเป็นโรคแบบ หัวสมองโตมีน้ำในหัวสมองเยอะเนี่ยเขาก็ถูกเพื่อนๆล้อและแกล้งจนเขาตกน้ำจมน้ำขึ้นมานะคะนั่นแหละ แต่ว่าตอนหลังฟ้าก็ผ่าเปี้ยงทำให้เขาเนี่ยได้คืนชีพขึ้นมาเจสันเองนะเขามีบ้านอยู่ด้านหลังนะคะ นี่กระท่อมน้อยๆของเขานะ เขาจะรักแม่เขามากเลยนะ พ่อเขาเนี่ยเคยเป็น ภารโรงอยู่ที่นี่นะที่แคมป์แห่งนี้นะ แล้วก็เป็นคนไม่ดีนะชอบตบตีทำร้ายแม่ขณะที่ท้องเจสันด้วยนะเจสันก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ พอเจสันโตขึ้นมาก็ได้เก็บพ่อตัวเองที่เป็นคนโหดร้ายออกไป แต่ว่าเจสันเขาก็รักแม่เขามากนะ แล้วก็ แม่ของเจสันเขาก็แค้นพวกคนที่ทำให้ลูกเขาต้องจมน้ำและเสียชีวิต เมื่อเจสันได้คืนชีพมาอีกครั้ง เขาก็ได้มาจัดการผู้คนในแคมป์ เกิดเป็นเรื่องราวศุกร์ 13 นี่ อันนี้ก็เป็นฟิกเกอร์เจสันน่ารักไหมเอ่ย NiKy MineWer ใส่ผมให้ จริงๆเจสันเขาจะไม่มีผมนะ NiKy MineWer ใส่ผมให้นะคะ อันนี้ เจสันในเวอร์ชั่นของ NiKy MineWer เขาก็เปลี่ยนไปแล้วนะ เขากลายเป็นคนที่มาสมัครงานทำงานที่แคมป์แห่งนี้แล้วก็เป็นครูฝึกสอนเด็กๆนะฮะ ก็มาเป็นครูฝึกแห่งนี้นะ ถ้าที่เห็นที่เขาถือหมีเนี่ย เขาเป็นคนที่ชอบหมีนะ เจสันนี่เขาชอบหมี อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะฮะ เขาชอบหมีจริงๆ เราจะเห็นเจสัน อุ้มหมี ในหลายๆที่นะ ตอนนี้เจสันเขาก็เป็นขวัญใจของเด็กๆนะคะ เขาเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็ สอนเด็กๆด้วย นะฮะ สอนเด็กๆแล้วคอยตรวจ ดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะ เจสัน ยุคใหม่ นี่แล้วก็จะมาให้ดูบ้านพัก ตากอากาศต่างๆ อุ้ย แต่ละคน อันนี้โรบินมาเที่ยวนะ โรบินมาเที่ยว โรบินที่ชอบฟังเพลงมาก ขณะเดียวกันนะ ก็มี แบทแมนก็มาเที่ยวพักตากอากาศที่นี่ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ เพราะที่นี่ก็คือเป็นคริสตัลเลคยุคใหม่ละ เป็นยุคที่ น่าเที่ยวมากๆเลย มาแต่ อันนี้จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรวะ โจ๊กเกอร์ใช่ไหม โจ๊กเกอร์ก็ยังมาเที่ยวนะ มาขี่เรือเล่นนะฮะ โจ๊กเกอร์ มาขี่เรือเล่น แล้วก็มาเก็บภาพต่างๆ บ้านอันนี้ก็เป็นบ้านพักตากอากาศเหมือนกันนะ เราก็จะเห็นตัวการ์ตูนฮะ นิกกี้ให้ดูนะ ตัวฟิกเกอร์ อันนี้ก็คือเจ้าชักกี้ ทั้งชักกี้และเจสัน NiKy MineWer ก็ติดตามมา คิดว่าทุกภาคเลยนะ พยายามดูให้ครบทุกภาคเลย ชักกี้ก็เป็นคู่ปรับกับแอนดี้ แอนดี้มาสิ แอนดี้ แอนดี้มา แอนดี้ ชักกี้อ่ะก็เป็นตุ๊กตาที่ เป็นตุ๊กตาธรรมดานี่แหละ แต่เพียงแต่ว่า ตอนที่โจรนะมันหลบหนีแล้วก็ต่อสู้กับตำรวจแล้วก่อนที่มันจะถูกตำรวจยิงเสียชีวิตอะมันได้ใช้มนต์ดำวูดูเลยของทางมนต์ดำนะเหมือนกับว่าเล่นของเนี่ยไปสิงร่างในตุ๊กตา มันก็เลยกลายเป็นตุ๊กตาที่มีนิสัยโจรโหดร้าย แล้วก็วางขายอยู่ในห้างสรรพสินค้า แม่ของแอนดี้ไปซื้อตุ๊กตามาให้แอนดี้ให้แอนดี้เล่นปรากฏว่ามันพูดได้ หวัดดีแอนดี้ ฮ่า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  เรา ไปรังแกคนอื่นกันเถอะมันเป็นตุ๊กตาที่ไม่ดีนะแล้วมันก็ พยายามที่จะทำร้ายแอนดี้แล้วอยากจะไปสิงร่างแอนดี้แทนนะแอนดี้ก็ไม่ยอมนะคะ มีประมาณ 3-4 ภาคเลย ก็เป็นเรื่องราวที่ สนุกสนานแต่วันนี้ ทั้งแอนดี้แล้วก็ชักกี้นะ ได้พากันมาเที่ยวคริสตัลเลคฉลองวันฮาโลวีนสักหน่อย วันนี้เราจะพักรบกันนะเราจะมาเที่ยวคริสตัลเลคนะ แล้วสำหรับชายที่ถือขวานหัวเถิกอยู่นี่อันนี้ไม่ใช่ใครอันนี้คือแจ็คเทอร์เลนจากเรื่อง The Shining ของสตีเฟนคิง จริงๆไงแกต้องอยู่ตามหิมะนะ ที่โคโลราโดแต่ว่าNiKy MineWer ต่อบ้านต่อโรงแรมหิมะไม่ทันนะ มาแกก็มาแต่ตัวแล้วกันนะ นี่นะทำหน้าตาเหมือนแจ็คมากเลยฟิกเกอร์ตัวนี้ แจ็คเนี่ยเป็นคนที่ติดเหล้านะคะแล้วก็ได้พาลูกเมียนะ พาลูกกับเมียนะฮะมาที่โรงแรมโอเวอร์ลุก ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อที่ตัวเองมาทำงานเป็นคนเฝ้าสถานที่โรงแรมโอเวอร์ลุก ในยามที่โรงแรมเข้าสู่ฤดูหนาวและไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ว่าโรงแรมนี่มันมีประวัติว่า อดีตนะคนที่เคยทำงานเฝ้าในช่วงฤดูหนาวแบบเนี้ยได้เกิดเหตุการณ์ที่ คนพ่อเนี่ย ไล่ เก็บ คนลูก ตัวเอง หมดทั้งโรงแรมไม่เหลือใคร พอเจ้าแจ็คเทอร์เลนเนี่ยมาอยู่ที่นี่นะก็ตั้งใจจะเขียนนิยายแต่ไปไปมามา แกก็กินเหล้าแล้วแกก็ถูก ผีในโรงแรมครอบงำแล้วแกก็ทำการ ไล่ฟันเจ้า แอนดี้เฉยเลย โอ้มันจะมีฉากที่เราเห็นนะเป็นฉากติดตาแล้วที่ว่าเทอร์เลนเขาฟันประตูห้องน้ำอ่ะ แล้วก็ทำหน้าทำตาน่ะอันนั้นนั่นแหละ นี่นะคะ แต่วันนี้ ครอบครัวนี้ได้พากันมาเที่ยวฮะ ที่ คริสตัลเลค ได้พากันมาเที่ยวแหมวันฮาโลวีนก็เป็นวันรวมญาติของผีนะฮะพวกนี้เขาก็พักผ่อนกันบ้างเนาะเขาไม่ได้จะมาหลอกทุกวันน่ะ ต่อมานะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ NiKy MineWer ก็ชอบนะ แล้วก็คิดว่าติดตามดูมาหลายภาคเลยนะ เห็นบ้านหลังนี้ไหม มันอยู่ที่เท็กซัสนะคะ มันเป็นบ้านที่ มีเจ้าคนนี้ไอ้อ้วนๆเนี่ยนะคะ มันจะชอบถลกหนังหน้า แล้วก็ ของคนที่ผ่านไปผ่านมา แล้วมันก็จะเอามาใส่หน้ามันอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะ ใช้ เจ้า เชียงซอเนี่ยเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยไล่ฟันชาวบ้าน หรือไล่ฟันเนาะ อ๋อนะ มันก็อยู่บ้านเนาะ เป็นดินแดนที่แห้งแล้งนะคะ ในเท็กซัส เรื่องนี้NiKy MineWer ก็ดูมาหลายภาคเหมือนกันนะ ตามดูทุกภาค ภาคล่าสุดนี้ก็ เพิ่งดูไปนะฮะ สิงหาสับหรือว่าเท็กซัส เชียงซอนะฮะ อ๋อ ส่วนโงกุลเหรอ โงกุล โงกุล นี่เกะกะ เกะกะ เกะกะ โงกุลมาเกี่ยวอะไรด้วยนะกับเฉาๆนะฮะ อันนี้ก็แค่ว่า น่ารักดีเนาะ บ้านเนี่ยเหมือนบ้านผู้เฒ่าเต่ามากเลยนะเนี่ย กับโงกุลนะ ฟิกเกอร์โงกุล แล้วก็ ชาวสื่อบ้านผู้เฒ่าเต่านะ ก็เข้ากับบรรยากาศ เป็นการปาร์ตี้ฮาโลวีนกันนะ นี่นะฮะ เราก็ได้เห็น ว่ามีเจ้าตัวการ์ตูนมากมายนะ ที่ได้มาเที่ยว ปาร์ตี้ ฮาโลวีนกัน ไม่ว่าจะเป็น แจ็ค ทอร์เรนซ์ จาก The Shining หรือว่าจะเป็น ชักกี้ จาก ชื่อเรื่องอะไรอะชักกี้ ชื่อเรื่องจำชื่อไม่ได้ละ ชักกี้ แล้วก็ศุกร์ 13 ฝันหวาน อ๋อ เดี๋ยวนี้เขากลายเป็น ผู้ดูแลคริสตัลเลคเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมมากเลยนะ สนุกทุกเรื่องสำหรับคนชอบหนังผีฝรั่ง นี่นะบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยว บ้านพักต่างๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะ NiKy MineWer นะ จะขอลาไปก่อนนะฮะ NiKy MineWer ก็จะปล่อยให้เจ้าพวกการ์ตูนเนี่ยพักผ่อนในวันฮาโลวีนกันนะฮะทุกคน นิกกี้ไมเวอร์ขอลาไปก่อนในวันฮาโลวีนนี้ บ๊ายบาย